สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ กล้องของแบรนด์ Discovery นะฮะจะเป็น รุ่น FFP นะฮะเส้นเลนขยายตามซูมนะฮะ จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น VTZ นะฮะ 46x50 SF ไม่มีไฟนะฮะปรับหลาด้านข้างนะฮะตัวนี้ราคานะครับ 3,580 บาทนะครับ ตัวที่2นะฮะ VTZ นะฮะ 624x50 SF นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่มีไฟเหมือนกันนะฮะ ปรับหลาด้านข้างนะครับราคานะฮะอยู่ที่ 3,680 บาทนะครับ ตัวแรกนะฮะ VTZ 6 46x50 นะฮะ ขนาดของเขานะฮะตามค่าโรงงานนะครับ 46x50 นะฮะ ความยาวของตัวกล้องก็ 390 มิลลิเมตรน้ำหนักก็ 640 กรัมนะฮะเป็นเลนส์เคลือบเขียวนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว VTZ เหมือนกันนะฮะ 624x50 นะครับ ความยาวของตัวกล้องก็ 380 มิลลิเมตรนะฮะน้ำหนักก็ 640 กรัมเหมือนกันนะครับ เป็นเลนส์เคลือบเขียวนะครับ สองตัวนี้นะฮะฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันนะของแถมเขานะครับ1 2เนี่ยของแถมเหมือนกันนะครับ มีท่อบังแสงนะครับนะฮะ ขาแข็งแรงคู่นะฮะนะครับแล้วก็ฝากระดกนะฮะ นะครับหน้าหลังหนึ่งคู่นะฮะแล้วก็ ผ้านะฮะผ้าพร้อมกับใบรับประกันคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้เหมือนกันนะฮะมีผ้า ใบรับประกันฝากระดกนะฮะ คู่มือการใช้งานขาแข็งแรงแล้วก็ ท่อบังแสงนะฮะ ของแถมเหมือนกันเลยแล้วก็1 2เนี่ยเราจะแถมนะฮะ อันนี้แถมให้นะฮะเป็นตัวระดับน้ำนะฮะสำหรับรัดท่อนะฮะ1ตัวนะฮะเป็นของแถมนะครับ เป็นถ้าตัวนี้ไปซื้อต่างหากก็ตัวละประมาณสัก300นะฮะแต่ว่าทางร้านแถมให้นะฮะ เป็นตัววัดระดับน้ำนะฮะสำหรับรัดท่อนะฮะท่อ30มิลนะครับ ท่อ50ไอ้หน้าเลน50ท่อ30ปรับหลาข้างนะฮะ ปรับบนล่างซ้ายขวาปรับ zero ได้ ปรับซูมตรงนี้นะฮะปรับซูมก็4-16 เท่านะฮะตัวนี้เป็นปรับเลนตานะฮะเลนตาเนี่ย สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวนะฮะถ้าสายตาปกติก็ไม่ต้องใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะ อันนี้ปรับ set zero ได้นะครับยกขึ้นนะฮะแล้วก็ปรับนี่เหมือนกันนะฮะยกขึ้นแล้วก็ปรับนะฮะ ตัวท่อนี่นะไม่ใช่งานถอดได้นะฮะตัวเหล็กเนี่ยเราถอดได้นะฮะอย่างเงี้ยเนี่ยผมถอดออกนะฮะเนี่ย ไม่ใช่งานก็ถอดได้นะฮะตัววงล้อนะฮะแล้วก็ตรงแท่งเหล็กเนี่ยสำหรับปรับซูมนี้นะฮะ ถอดได้นะฮะถ้าไม่ใช่งานก็ถอดได้นะครับนะฮะ เส้นเล็งเขานะครับเหมือนกันนะเส้นเล็งนะฮะสองตัวนะครับ อันนี้ปรับซูมปรับเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ นะ นี่ครับ เส้นเล็งก็ปรับขยายตามซูมนะฮะ เป็นเส้นเล็ง FFP นะฮะ ตัวนี้เหมือนกันนะฮะตัว624นะครับ เหมือนกันนะเส้นเล็งเหมือนกันฮะ เป็นเส้นเล็งปรับขยายตามซูมนะฮะ ตัวนี้624คูณ50นะครับ เนี่ยปรับราข้างนี่นะปรับราข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ set zero นะ ปรับบนล่างซ้ายขวานะฮะยกขึ้นเหมือนกันนะฮะเหมือนกันใช้งานเหมือนกันนะครับ เนี่ยปรับซ้ายขวาได้นะ ช่องทางในการติดต่อนะครับ รายละเอียดของตัวสินค้าเนี่ยสามารถรับชมที่ เว็บไซต์ 99 แคมปิ้ง ได้เลยนะฮะนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านไหนนะฮะมีเวลานะฮะ ก็สามารถมารับชมสินค้านะฮะ ที่ร้านเราที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะหรือกดติดตามนะครับทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ยมานำเสนอรับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ